3 นัดสำคัญที่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ให้กอมปานี 3 นัดสำคัญที่พี่เสือยังหาชัยชนะครั้งใหม่ไม่ได้ เอาล่ะครับ ถึงเวลาตอนนี้แล้วบาเยิร์นมิวนิกก็จำเป็นต้องรีบปรับแก้และลุกขึ้นยืนเพื่อไปต่อ สวัสดีครับวันนี้อย่าง YFLMY TV จะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ 3 นัดที่ผ่านมากับบทเรียนครั้งสำคัญของแวนซองกอมปานีแน่นอนครับหลายคนคงเห็นกันไปแล้วเกี่ยวกับฟอร์ม 3 นัดที่ผ่านมารวมไปถึงผลการแข่งขันที่อาจจะไม่ได้เป็นใจต่อทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกสักเท่าใดนัก เพราะว่า 3 นัดล่าสุดที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแอสตันวิลล่ารวมไปถึงไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพี่เสือไม่สามารถเก็บชัยชนะเหมือนที่ผ่านๆมาได้เลยฤดูกาลนี้พี่เสือเรียกได้ว่าพวกเขาอยู่ในมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมและอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงมากๆนะครับแต่พี่เสือที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้พอเจอกับบทพิสูจน์โหดๆก็เรียกได้ว่ามีแผลที่เปิดให้คู่แข่งได้เล่นงานเหมือนกัน บาเยิร์นมิวนิกครับ หลายคนมองไว้แล้วว่า ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่เรียกได้ว่า เป็นฟ้าหลังฝนของบาเยิร์นและประกอบกับการเห็นกอมปานีมาทำทีมในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลแล้วในช่วง pre-season แล้วเฮ้ยบอลมันมีส่งพอมาทำทีมในช่วงต้นฤดูกาลมันยิ่งทำให้แฟนบอลหลายคนใจฟูครับแล้วบาเยิร์นมิวนิกก็ถล่มคู่แข่งเป็นว่าเล่นเก็บชัยชนะมากมายทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมไปถึงในบุนเดสลีกาแต่มันจะมีช่วง period ช่วงเวลาหนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ฮฤโหดของบาเยิร์นเลยก็ว่าได้กับการเจอกับทั้งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแอสตันวิลล่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและกำลังจะเจอกับม้าขาวสตุตการ์ดรวมไปถึงบาร์เซโลนานี่คือบทพิสูจน์บทใหญ่ๆเลยครับที่หลายคนคาดการณ์กันไว้ว่าไอสัปดาห์ฮฤโหดที่ว่ากันไว้เนี่ยน่าจะเป็นบทพิสูจน์แล้วว่ากอมปานีแน่จริงกับบาเยิร์นหรือเปล่าแล้วกอมปานีครับก็ถือว่าเอาจริงๆก็ทำได้ดีนะครับใน 2-3 นัดที่ผ่านมาแต่สิ่งที่มันไม่ได้เป็นดั่งใจหวังนั่นคือผลการแข่งขันรวมไปถึงคะแนนนั่นเอง บาเยิร์นมิวนิกครับ เริ่มต้นสัปดาห์ฮฤโหดกับการเล่นในบ้านก่อนเลยเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่เรียกได้ว่าเป็นทีมและเป็นคู่ปรับในการแย่งแชมป์กันในระยะยาวของบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ด้วยแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วคือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและ อดีตราชันบนบัลลังก์นั่นคือบาเยิร์นต้องมาขับเคี่ยวกันซึ่งในนัดนี้หลายคนที่ได้ดูฟอร์มกันไปแล้วท่ามกลางบรรยากาศ Oktoberfest เห็นกันอย่างชัดเจนว่าพี่เสือนั้นทำได้ดีมากๆพี่เสือกดเลเวอร์แบบที่เรียกได้ว่าอยู่หมัดแต่โดนเลเวอร์ขึ้นนำก่อนจากจังหวะเพียงครั้งเดียวของโรเบิร์ตอันดิตและหลังจากนั้นพี่เสือก็ยังคงเดินหน้ากดเลเวอร์ต่อจนได้ประตูตีเสมอและเกือบได้ประตูแซงนำในหลายๆ ครั้งแต่ว่าไบเยิร์นมิวนิกก็ยังไม่คมพอที่จะแซงนำไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้สุดท้ายแบ่งแต้มกันไปและนัดต่อมาครับ หลังจากที่ทำศึกใหญ่กับเลเวอร์มาแล้วกลางสัปดาห์ต้องมาเจอกับวิลล่าที่วิลล่าปาร์คของอูไนเอมิลี่หลายคนมองว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมที่ง่ายของบาเยิร์นแน่ๆแต่ก็ไม่มองไปถึงว่าพี่เสือน่าจะบุกไปแพ้มั้งแต่สุดท้ายครับอูไนเอมิลี่สร้างเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าปราบบาเยิร์นมิวนิกในวิลล่าปาร์คได้ทำให้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 ของบาเยิร์นเนี่ยพี่เสือไม่มีคะแนนกลับมิวนิกเลยครับและนัดที่ 3 หลังจากที่จบกลางสัปดาห์ต้องมาเล่นสุดสัปดาห์เจอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในการบุกไปเยือนดอยแบงค์พาร์คอารีนาของดิโน่ท็อปมอลเลอร์อดีตมือขวาของยูเลียนไนเกลสมันและบาเยิร์นก็ไปแบ่งแต้มกับแฟรงก์เฟิร์ต 3-3 ครับแบบเรียกได้ว่าโอ้โห แฟนบอลนี่ลุ้นกันทั้งเกมครับแต่ก็เจอทีเด็ดของทั้งโอมามามูดรวมไปถึงอูโกเอกิติเก้ทำให้พี่เสือทำคะแนนร่วงอีกแล้วนั่นเอง3นัดที่ผ่านมาพี่เสือไม่มีชัยชนะเลยในทุกรายการที่ลงเล่น คือฟอร์มการเล่นครับ โดยรวมที่ผ่านมาพี่เสือถือว่าทำได้ดีนะครับใน3นัดที่ผ่านมาโอเคแหละเกมรุกก็ยังคงมีมาตรฐานที่จัดจ้านและดุดันดังเดิมแต่สิ่งที่มันยังคงมีปัญหานั่นคือ3นัดที่ผ่านมาชัดเจนมากๆว่าบาเยิร์นมิวนิกเสียประตูทุกเกมในทุกนัดที่ลงเล่นสำหรับ3นัดที่กล่าวไปข้างต้นไม่ว่าจะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเสีย1ประตูเจอกับแอสตันวิลล่าเสีย1ประตูแล้วมาเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเสียถึง3ประตูโดนเจาะตะข่ายไปถึง3ลูกมันหมายความว่าพี่เสือเนี่ยมีเกมรุกที่โอเคนะครับเพราะว่ายิงคู่แข่งได้แต่ว่าปัญหาหลักๆเลยคือเกมรับครับบาเยิร์นเสียประตูทุกนัดเลยใน3นัดล่าสุดและ ก่อนหน้านี้ครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าแผนรวมไปถึงหมากของแวนซองกอมปานีในการวางและก็จัด shape ตัวผู้เล่นให้ลงไปจัดการกับคู่ต่อสู้เนี่ยกอมปานีครับจะให้ผู้เล่นของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยบุกขึ้นไปเพื่อไป press กดดันคู่แข่งในแนวบนในแนวลึกของคู่ต่อสู้ในแนวตั้งแต่หน้าบ้านของคู่ต่อสู้เลยทีเดียวอาจจะไม่ได้ press ขนาดในยุคของฮันดิเดอร์ฟิกแต่ก็ press จัดจ้านพอสมควรไม่ได้ press สุดเส้นขนาดนั้นแต่ว่าก็ press ในระดับที่เรียกได้ว่าคู่แข่งหายใจไม่ออกเหมือนกันแต่ว่า press สูงก็จริงกดดันคู่แข่งในแนวลึกก็จริงในแนวบนก็จริงแต่ว่าหลังของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ดันขึ้นสูงด้วยเช่นเดียวกันครับมันเลยทำให้หลัง line defense ของบาเยิร์นเนี่ยมีพื้นที่ให้คู่แข่งเล่นงานได้เช่นเดียวกันในการแทงทะลุช่องในการเล่นบอลตามช่องในการใช้บอลยาวหรือในการวางบอลขึ้นไปข้างหน้าแล้วไอ้ตำแหน่งคู่เซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นคู่ของมินแจหรือว่าอูปาเมกาโนรวมไปถึงคู่ในพื้นที่บริเวณวิงแบ็กไม่ว่าจะทั้งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยพี่เสือก็มีช่องให้คู่ต่อสู้ได้เข้าทำเช่นเดียวกันในการเล่นบอลสวนกลับและคู่ต่อสู้เนี่ยก็มักจะมาในรูปแบบการเล่นที่เรียกได้ว่ารับอดทนในช่วงต้นเกมก่อนจะค่อยๆหาช่องแล้วก็รอจังหวะในการสวนกลับแล้วเล่นงานพี่เสือแบบนี้ตลอดเลยนะครับสิ่งที่เรียกได้ว่ามันเป็นโมเดลเริ่มต้นในการเล่นงานพี่เสือเนี่ยเริ่มจากนัดที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใช้ก่อนเลยครับในการวางหมากมาของชาเบียลอนโซ แล้วทีมอื่นก็นำหมากเนี้ยมาใช้ตาม แล้วเรียกได้ว่าบาเยิร์นน่าจะต้องเจอกับหมากการเล่นที่เรียกได้ว่าอึดอัดอึดอัดแบบนี้ไปอีกหลายๆนัดในฤดูกาลนี้แน่นอนครับ เพราะว่าหลายทีมก็คงใช้โมเดลนี้ในการจัดการกับบาเยิร์นเช่นเดียวกัน อูไนเอมิลี่ก็ใช้แท็กติกใกล้ๆแบบนี้ครับ ประกบ man to man ประกบตัวต่อตัวกับนักเตะบาเยิร์นมิวนิกเลยทำให้พี่เสือเนี่ยพลิกบอลคล้องบอลได้ยากสำหรับพวกตัวพิ้วๆพวกตัวริมเส้นพวกตัวทำเกม ออกบอลได้ยากเช่นเดียวกัน แล้วก็ค่อยๆรอจังหวะ ค่อยๆรอช่อง ค่อยๆรอในจุดที่พี่เสือเนี่ยเปิดพื้นที่หลังลายแล้วก็เล่นงานในจุดๆนั้นทำให้พี่เสือเสียประตู หลายทีมใช้จุดแบบนี้ในการจัดการกับแนวรับของบาเยิร์นมิวนิกครับ แล้ว 3 นัดที่ผ่านมาเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า นักเตะของหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่ารวมไปถึงไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจะมีจุดเด่นในการเล่นงานบาเยิร์นที่แตกต่างกัน อย่างเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมีจังหวะก็ใช้บอลแถว 2 ใช้บอลจากลูก set piece ในการจัดการกับบาเยิร์นอย่างเช่นการเข้าทำของโรเบิร์ตแอนดิชหรือว่าในเกมของวิลล่าเนี่ยมีทีเด็ดจากจอห์นดูรานครับศูนย์หน้าตัวใหญ่มีความเร็วพลิกบอลแล้วเข้าทำเร็วเลยในการศึกษาการออกมาตัดเกมของนอยเออร์พอนอยเออร์ไม่ได้ยืนชิดเส้นปากประตูปุ๊บจอห์นดูรานก็ตักข้ามหัวนอยเออร์ไปเลย หรือว่าจะเป็นการใช้ความเร็วในการเจาะเข้าทะลุทะลวงแนวรับของพี่เสืออย่างการวางหมากของดิโน่ท็อปโมลเลอร์ในการวางหมากให้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาเล่นงานกับแนวรับของบาเยิร์นมิวนิกครับ โดยการใช้โอมามามูดที่มีทั้งความเร็วความคล่องแคล่วและความคม บวกกับฮูโกเอกิติเก้ที่มีความคล่องตัวเช่นเดียวกันทำให้พี่เสือเนี่ยเสียถึง 3 ประตูเลยทีเดียวในนัดที่ผ่านมา ซึ่งนัดที่ชัดที่สุดที่เห็นเลยครับว่า คู่แข่ง วางหมากและวางกลยุทธ์ในการใช้ความเร็วเจาะหลังลายของบาเยิร์นเนี่ยคือในเกมที่เจอกับแฟรงก์เฟิร์ตครับ ดีโน่ท็อปโมลเลอร์ทำให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนมากๆนะครับว่าการที่มีกองหน้าที่มีความเร็วเก็บบอลได้ไปกับบอลได้ดี แล้วใช้โอกาสไม่เปลืองเนี่ยมันทำให้บาเยิร์นมีปัญหาจริงๆ คือณวินาทีตรงนี้ไม่ใช่ว่าอูปาเมกาโนและกิมมินแจมีปัญหาแบบในช่วงซีซั่นก่อนหรือในช่วงต้นฤดูกาลที่แสดงให้เห็นว่ามีความผิดพลาดส่วนบุคคล วินาทีตรงนี้ สองคนนี้ดูจะสอดซ้อนกัน แล้วก็ดูจะช่วยงานกันรวมไปถึงมีความเข้าใจในเกมมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีเรื่อง ความผิดพลาดส่วนบุคคลให้เห็นเหมือนในช่วงต้นฤดูกาลหรือในฤดูกาลที่แล้วแล้ว คือยกระดับตนเองขึ้นมาเรียกได้ว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันยังคงเป็นจุดอ่อนอยู่คือการวางหมากของแวนซองกอมปานีครับแน่นอนมันเป็นดาบสองคมจริงๆ การดันลายสูงขึ้นไปเนี่ยมันกดดันคู่ต่อสู้ได้ มันสามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ มันสามารถกดคู่ต่อสู้ให้ไม่สามารถทำเกมสวนได้ อย่างปรัชญาที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเคยว่าเอาไว้ว่าเกมรุกคือเกมรับที่ดีที่สุด ถ้าทำได้แล้วไม่ให้คู่แข่งโต้กลับได้แน่นอนครับ มันคือบอลหน้าเดียวที่พี่เสือพับสนามบุกใส่คู่แข่งเลย แต่ในทางกลับกันมันเป็นดาบสองคม มันมีอีกหน้าหนึ่งเช่นเดียวกัน หากสุดท้ายคู่แข่งสามารถแกะเพจบาเยิร์นมาได้ แล้วแทงทะลุช่องแล้วใช้กองหน้าที่มีความเร็ว หลุดมาดวลตัวต่อตัวหลุดมาท้าทายกับคู่เซนเตอร์อย่างคิมมินแจและอูปาเมกาโน มันสุ่มเสี่ยงมากๆครับที่2คนนี้จะต้องรับภาระหนักในการท้าดวลกับกองหน้าของคู่ต่อสู้ ซึ่งแน่นอนมันคือดาบสองคมที่แวนซองกอมปานีต้องแก้ให้ได้ หรืออาจจะต้องหาหมากและหากลไกในการมาชะลอเกมของคู่ต่อสู้ก่อนจะมาถึงคู่เซนเตอร์ไหม หากยังคงยึดรูปแบบแบบแผนแบบการทำทีมที่จะดันหลังลายสูงไปก่อน เพราะณวินาทีตรงนี้ครับ ชัดเจนว่าบางครั้งอเล็กซานดรา พาฟโลวิชหรือโยซัวคิมมิชเนี่ยเจอ คู่หน้าเจอแนวรุกที่มีความเร็วในการเล่นงานคู่ต่อสู้ ใช้จังหวะไม่กี่จังหวะในการเข้าทำในการเล่นงานกับแนวรับของบาเยิร์นเนี่ยพี่เสือก็มีปัญหาเหมือนกัน อาจจะต้องหาตัวทำลายเกมคู่ต่อสู้ก่อนที่จะมาถึงอูปาเมกาโนและคิมมินแจแบบที่เรียกได้ว่าทำลายให้มันเด็ดขาดไปเลยไหม อาจจะต้องหันไปมองถึงชูวาเปาลินญาหรือเปล่า ในการมาชะลอเกมก่อนถึงคู่เซนเตอร์ หากยังจะใช้ แผนในการวางหมากดันลายสูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็น่าสนใจครับว่ากอมปานีจะเอาอย่างไร แต่เรียกได้ว่าณวินาทีตรงนี้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์เห็นแผลเร็ว เห็นปัญหาเร็ว น่าจะทำให้กอมปานีเนี่ยมีเวลาปรับคิดแล้วก็ปรับแก้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับทำให้พี่เสือมีเวลาในการแก้ไขปัญหาในจุดๆนี้ได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับที่ตอนนี้พี่เสือเห็นปัญหาเร็วหลังจากนี้ครับไบเยิร์นมิวนิกจะเจอกับสตุตการ์ดของเซบาสเตียนเฮอร์เนสที่เรียกได้ว่าร้อนแรงมากๆสำหรับเดเมโลวิชแล้วก็เดนิสอุนดาฟคู่หน้าที่เรียกได้ว่ามีทั้งความเร็วความคล่องแคล่วและลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบของไบเยิร์นมิวนิกเลยครับและเรียกได้ว่าโอ้โหเกมรุกของสตุตการ์ดจัดจ้านมากๆหากพี่เสือเนี่ยไม่ทำการบ้านมาดีๆเจออุนดาฟและเดมิโลวิชเล่นงานแน่ๆส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาไม่ต้องพูดถึงครับ3ประสานในแนวหน้าของบาร์เซโลนาร้อนเป็นไฟครับวินาทีตรงนี้เลวาลามินยาเมาและทางลาฟินยาหากพี่เสือแก้ปัญหาไม่ได้ก็อาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวได้ครับต้องรีบจัดการให้ได้โดยด่วนครับสำหรับแวนซองกอมปานีอาจจะต้องหาตัวชะลอเกมไหมหรืออาจจะต้องปรับเรื่องการ ดันหลังลายให้ไม่ต้องสูงขนาดพับสนามใส่คู่แข่งขนาดนั้นไหมถ้าเกิดยังใช้พับสนามใส่คู่แข่งอยู่ก็ต้องมีตัวชะลอเกมที่มันเด็ดขาดมากกว่านี้ครับมิฉะนั้นพี่เสือน่าจะโดนคู่แข่งวางหมากมาเช่นเดียวกับในเกมของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหรือในเกมของแอสตันวิลล่าแน่นอนครับต้องรอดูกันว่ากอมปานีจะแก้หมากอย่างไร แต่เอาจริงๆ เห็นปัญหาเร็วก็เป็นข้อดีจริงๆครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้าง ต้องใช้เปาลินย่าหรือยัง หรือว่ามีแนวทางการเล่นที่น่าจะสร้างความแตกต่างได้มากกว่านี้ ก็คอมเมนต์มาคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำกันด้วย มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้YFLMY TV ลาไปก่อน สวัสดีครับ